โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
มันยังไม่งานหรือเปล่า น้องเดียวก็ไม่รู้ แย้งพี่ป่ะน่ะ
ใช่ หลังนี้เหมือนเหมือน เออ หลังนี้เหมือนมีคนงัดไปแล้วนะสามสี่ไออาสามสี่แก๊งไหน
แล้วนะงั้นหมดแล้วนะทุกร้าน
โอเค มีโคงาไปแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ ไม่เชื่อไปไปดูสิ
ดูยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกัน มันมีเวลาคูลดาวน์ไม่ใช่เหรอ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าไปจดที่บ้านอะ
อ๋อเราไปไปไปกดดูตรงบ้านยังอะพี่ บอกว่าอะไร มันบอกว่าอะไรนะหลับสักตื่นหนึ่งเหรอ
น่ะมีโคงาแล้ว
น่าจะมีคนงานละ ร้อย กำลังเขื่อนอะ
แปลว่าเวลามันตรงกัน
หนูไปดูหลังเขื่อนยัง
พี่ไปดูสิ มันไปทางนี้เหรอ
ใช่นะข้างล่างอะ มีคนนะ เขาน่าจะเข้าไปแล้วนะ
ใครมีที่ซ่อมรถหรือเปล่า
หรือเปล่า
ส่งจีมาเลยหนูไปรับ เอ้ยหนูเอาไปให้
ร้านแต่งตัวแลนเขียว
ตัว
อ๋อ
ได้แล้วอะ
อ๋อครับพี่พี่งัดยังครับพี่
อะไรนะคะพี่ชาย
งัดงัดแล้วยังครับพี่
เออหนูไม่รู้อ่ะเออน่าน่าจะงัดแล้วนะพี่เขาน่าจะเข้าไปแล้วหรือเปล่าหนูมาหนูหนูไม่ได้มากับเขาอ่ะไม่ได้มาเล่น นั่งรถมาด้วยเฉย
อ๋อ โอเคครับ
ๆโอเคค่ะ
น่าจะงัดไปแล้วนะ
ขาย skin มันขายได้ด้วยเหรอ skin นั้นนั้นน่ะ
ไหนครับอันไหน
ในทวิตไง
skin rare ของประเทศ
ว่าจะพัก
ใช่เหรอมันมีแบบมีดเดี่ยวๆด้วยเหรอ มันไหวไหมเนี่ย
ไม่รู้
มันไหวไหมอ่ะ
ก็มันขายนั่นน่ะ
โอ้มาหลอกมาหลอก
พี่ลองไปทักไปซื้อสิ
เอาเหมือนเดี๋ยวมันหลอกควาย มันหลอกนะ
อ้าวก็บางคนเขาก็เพิ่งมาเขาก็ไม่รู้หรือเปล่า
พี่ลองถามดูขายเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ลองถามดูขายอ่ะ
ว่าหนูอ่ะ ไปก่อนนะ
เอาหนูไปแล้วเหรอ
ใช่ พี่ไม่ไปพักเหรอ
ให้พี่อยู่สักแป๊บหนึ่งก่อน
หนูจะไปแล้ว
ได้
วันนี้วันพักแก๊งด้วยมารันแก๊งอยู่นั่นไม่หยุด
พี่ก็พักเหมือนกัน
นอนแล้วพี่รันทำไม วิ ว้ายมีคนเอาของมาให้ ว้าย
พี่รันตลอดอยู่แล้วพี่นอนตื่นหนึ่งก็หายเหนื่อยแล้วครับ
ไม่ได้ยินอะหูดับหูดับหูดับ
ชูชูงับ
ครับ
ครับ
เหมือนกันครับเหมือนกัน
พี่พุดดิ้งยิ้มอะไรอ่ะ ฝันดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่กระเป๋าอะไร
ไม่บอกไม่บอก
อ้าวทำไมไม่บอกเมื่อวานยังบอกเลย
ออกไปหนู หายหายไปไหนไม่รู้
หายไปไหนอะไร หนูยังอยู่
ไอ้หนู
พี่อะไม่เห็นหนูหรือเปล่า
ไอ้ ไม่เห็นนะ เห็นแวบเดียวอะ
เห็นแวบหนึ่งเหรอ
ใช่แล้วก็หายไปเลย
มั่วแล้วพี่หาไม่เจอว่าหนูแอบในพุ่มหนูใช้คาถาล่องหนแบบ แล้วก็ไปแบบแอบอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วหนูก็ยังอยู่นะ
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
อยู่แถวนั้นแหละที่พี่อยู่อ่ะ
ไม่มีนะพี่ หันดูรอบๆแล้วไม่เห็นมีใครเลย คามุยอ่ะหายเลยอ่ะหายจริงๆอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
พี่บอกฝันดีหนูยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยเลย
โดนกระทืบนี่นา
ใช่
ไม่เหนื่อยได้ไงโดนกระทืบ
ไม่เหนื่อยเลยครับไม่เหนื่อยเจอพี่มาเจอหนูพี่หายเลย หายหมดเลยความเหนื่อยหายหมดเลย
โกหกมาก
จริงๆครับจริงๆจริงๆนะ หายเลย ไม่เหนื่อยเลยดีดจัด
โทษจะโดนดุไว้ใจไม่ค่อยได้
ไม่
หน้าตาแบบเนี้ย
อ่า
เนี่ย
แบบไหนครับมีแค่
แบบนี้เนี่ยแบบนี้ ไว้ใจไม่ได้
ซื่อสัตย์ตลอดแบบนี้แหละ หน้าตาแบบนี้แหละ
<laughs>
เชื่อใจได้ หนูต้องถามเลขกระเป๋าพี่ด้วย
พี่ หืม
ต้องถามด้วยเลขกระเป๋า
ถามอะไร
เมื่อกี้
อ๋อก็ถามจะให้ของ
อะไรครับให้อะไรพอถามได้ไหม
ให้ของไม่บอกหรอกว่าให้อะไร บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
เซอร์ไพรส์ไปแล้วน่าจะเหมือนเดิมใช่ไหม
แล้วบอกไหมล่ะ
เมื่อวาน
กูเตรียม คิว ยู ไอ ที แล้ว
บอกเหรอ
เออ
บอกแล้วพี่จะได้กำลังใจไหมพรุ่งนี้พี่ไม่ค่อยมีแรงตีเลย
บอกไหมล่ะ สู้ๆงับ
พี่มาเอาพรุ่งนี้ได้ไหม
สู้ๆค่ะนี่ไงกำลังใจสู้ๆ
พี่มาเอาพรุ่งนี้ได้ไหมู
ส้ๆ
ให้พี่เอาพรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้อะไรเหมือนกันพรุ่งนี้หรือวันนี้หรือมะรืนนี้
สองทุ่มครับสองทุ่ม
พรุ่งนี้หนูเหมือนจะไม่มา
ก่อนตี งั้นเอาตอนนี้ก็ได้ครับงั้นเอาตอนนี้
หยอกเล่น <laughs> หนูมา
เอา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 
<laughs>
หนูเกรียนเหรอ
พี่สิเกียน ว่าหนู
ไหนพี่ไม่ได้ว่าหนู พี่ไม่เคยว่าหนูนะ
เนี่ยหนู หนูไม่มีฟันพี่ดูสิ
ไหน